สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ที่เป็นเมนูสุขภาพ ส่วนมากมันจะมีแต่สมุนไพรและก็โปรตีนกับได้จากเห็ดนะครับ มื้อนี้แกงเห็ดขอนขาวนะครับ แกงเห็ดขอนขาว ส่วนมากมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยล่ะครับมื้อนี้ ตะไคร้ก็คือสมุนไพรนี่ครับ มีตะไคร้หอมแดงก็สมุนไพร พริกก็สมุนไพรนะครับ แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ผักติ้วนะครับ ข่า ต้นข่าอ่อน ลำข่าอ่อน ก็คือสมุนไพรนะครับ อันนี้บวบ แล้วก็เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวมันนี่แกงเห็ดขอนขาวพี่น้อง อันนี้คือ ยอดฟักทองยอดบักอื้อบ้านเฮาครับ ซึ่ง ส่วนมากของส่วนมากในนี้คือได้จากน้ำบ้านเนี่ยปลูกไว้ครับ อันนี้ก็คือน้ำบ้าน นอข่าก็คือน้ำบ้าน บวบกับน้ำบ้าน ปลูกเอา เห็ดขอนขาวนี่ซื้อ ยอดบักอื้อซื้อ ผักติ้วนี่อยู่น้ำบ้าน อยู่ที่บ้านนี่มีต้น ใบแมงลักก็มีต้นนะครับ ตะไคร้ก็มีต้น พริกกับพริก พริกอยู่ในเฮือนในบ้านนี่ อันนี้ซื้อนะครับ วิธีทำนะครับ วิธีเฮ็ดอันดับแรกก็คือ ตัดตีนเห็ดล้างเห็ดเรียบร้อยใส่หม้อ แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ ทุบตะไคร้หั่นใส่แล้วก็โขลกพริกแดงสด พริกแดงสดใส่แล้วก็เอาหอมลงโขลกใส่กัน แล้วก็ลงหม้อ เอาเอาลงในหม้อนี่ครับ ลงหม้อเสร็จแล้วก็เอาเห็ดลง เอาบวบลง เอาข่าอ่อนลง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วครับ พอตั้งไฟน้ำเดือด อันนี้บวบสุก หน่อข่าสุกนะครับ เห็ดกับสิสุกพร้อมกัน แล้วก็ใส่พอมันสุก แล้วก็ใส่ผัก ยอดฟักทอง ยอดบักอื้อนี่ครับ แล้วก็ซิมซิมเบิ่ง ใส่น้ำปลาร้าแล้วซิมเบิ่ง ซิมพอดี พอถ้ามันพอดีแล้วก็คือ เนี่ย ใส่พวกนี้ ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใบผักติ้วนะครับ ต้มไปจักหน่อยเลยซิมเบิ่งแซ่บแล้วก็ มันสิเป็นหน้าตามันสิออกมาจั่งซี้ส่วนมากมีแต่สมุนไพรนะครับมื้อนี้สมุนไพรโปรตีนก็ไม่มีโปรตีนนี่คือได้จากเห็ดนะครับที่บ่มีเนื้อสัตว์ ที่บ่มีเนื้อสัตว์นี่ครับ นี่ที่เป็นแบบนี้ ครับนี่ เนื้อสัตว์ไม่มีนี่คือสุขภาพล้วนๆนะครับ สุขภาพล้วนๆเลยครับอันนี้ นี่ เพราะผมผมบ่ค่อยบ่ค่อยสิมักใส่เนื้อสัตว์แกงพวกนี้ นะครับเดี๋ยวสิ ซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะครับ ตักจักหน่อยมาซิมให้เบิ่ง นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ มื้อนี้ตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่โอ้ยผมยุ่งใคร มันรำคาญมาหึงแล้วครับเมื่อวานนี้เลยไปตัดผมใหม่ แซ่บ มันสิบ่มีโปรตีนเลยครับ มันสิบ่มีเนื้อสัตว์บ่แม่นบ่มีโปรตีนมันสิบ่มีเนื้อสัตว์ โปรตีนสิได้จากเห็ดนะครับเห็ดเพราะว่าเห็ดนี่ในโตมันสิมีโปรตีนอยู่แล้ว แซ่บ สำหรับคนมักสุขภาพรักสุขภาพนะครับ เมนูนี้ดี ข่าก็แก้ท้องอืด ยอดฟักทองยอดมะอื้อก็สิได้กากใย เห็ดสิได้โปรตีน หอมแดงสิแก้หวัด กับพริก ผักอีตู่ก็แก้ท้องอืดใบแมงลัก แซ่บเด้อครับพี่น้อง ยังบ่หิวข้าวปานใดมื้อนี้ แต่ก็อยากซดอันนี้ซดร้อนๆ สดร้อนๆแซ่บๆเนี่ย อืม สุขภาพคักพี่น้องเอ้ย ไปเห็นแล้วขึ้นฮอดพี่น้องไปให้มาเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดกินได้ เฮ็ดขายได้พี่น้อง แกงขายก็ได้ แค่นี้ก่อนพี่น้อง ก็จังมื้อต่อไปจักจักสิเฮ็ดหยัง คอยเบิ่งไปครับพี่น้อง มื้อนี้ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง ให้เนี่ยเด้อครับเด้อเพราะว่า ที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไป ถ้าพี่น้องบ่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กะ เฮ็ดยากล่ะครับ บ่มีกำลังใจเฮ็ดล่ะ